ອັນນີ້ກໍຄືໂຕະຫາກະພົ່ນສີແລ້ວ ມື້ເກມສົ່ງງານ ໂອ້ ຫຼາຍໜ່ວຍເด้อ มันร้อยปลาย นี่คือเสาของเฮา เสาของเฮาเกมสิออกมาจอด นี่ อีกสาวปลายเสาไปตั้งแล้ว มีสาวปลาย บอนเฮ็ดเวียกสิประมาณนี้ นี่เคน ตัวนี้พ่นสีแล้วแล้ว เกมที่ยกออกไปตั้งตัวนี้กัน งานหลายงานหลายทรง งานหลายแต่คนเฮ็ดงานน้อย สองสามคนมันจะเป็นวิน แล่นเหนือแล่นใต้ ห้าโมงเหรอ เฮาหากระพ่นสีแล้ววันนี้เลย สดๆร้อนๆ เหล็กบ่แม่นเหล็กใหม่ๆเด้อ เหล็กเศษตัวนี้ เหล็กเก่าแล้วเอามาเฮ็ดใหม่ มันก็จะบ่งามปานใด ตัวนี้เหล็กเศษเบิด เอามาเฮ็ดใหม่เบิด คันว่าเหล็กใหม่ๆมันจะงามกว่านี้อีกหน่อยนึง นี่เป็นเหล็กเก่าเลย เหล็กเศษเอามาเฮ็ดใหม่ ก็ใช้ได้อยู่ได้ล่ะ ใครก็ไม้ โครงหลังคานี่ นี่ก็เหล็กเศษเบิดเฮ็ด ทั้งหลังเลย เหล็กเศษเบิด ทุกอย่างอยู่ในเหล็กเศษเบิด แต่ก็ใช้งานได้ปกติ หลังนั้นก็เหล็กเศษ คนแล้วยังบ่เศษคน หน้าจอก็สิประมาณนี้ นี่ งามบ่ สีมือประมาณนี้แหละ ข้างนี้คือการ จอด ซี โอ ทู จอดเสาเด้อ ตูจอด มาเบิ่งตัวนี้แหละ เชื่อมเหล็กขี้เมียงแบบ เชื่อมแล้วบ่ได้เจียบ่ได้หยังเลยไปพ่นสีเลย <coughs> ประมาณนี้ อันนี้เวสเสา คนบ่ บ่เคยเชื่อมนี่ถือว่ายาก เพราะว่าเชื่อมเหล็กมันมีขี้ปูนขี้เมียง เหล็กบ่สะอาดไง คักแท้เหล็กต้องเหล็กสะอาด อันนี้บ่ บ่ได้สะอาด แต่ว่า รอยเชื่อมถือว่าโอเคอยู่ ซี โอ ทู คันบ่เก่งแท้เชื่อมบ่ได้เด้อเหล็กขี้เมียง <coughs> ข้อยก็บ่ได้เก่งแต่ก็พอได้ เชื่อมแล้วแบบบ่ได้เจียเลย เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะ รอยเชื่อมก็บ่งามปานใด นี่ รับรองบ่มีการแตกรอยเชื่อม เหล็กก็ประมาณนี้ล่ะเสา ขี้ปูนทั้งเบิด
เบิ่งหาบาด
ขึ้นมาเบิ่งเอาเป็นสร้างเสริมเป็ดๆอยู่นี่นะ
เพื่อสิได้สำเร็จดิ
เพื่อสิได้สำนี้บ่ายมาจักปีละเกือบสองสามปีพุ่น